เลือกแบบว่าองศานี่ขึ้นลง แล้วก็หยุดแชวบอ่ะดูได้แบบว่าคมชัดอะ Smart Panel กดปิด Aqualight กดปิด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MI MORE มาวันนี้เจอกับ gadget smart home กันหน่อยดีกว่า ตัวนี้เหมือนของ Aqara S1 เลยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นของ Tuya นั่นเอง มันจะมีทั้งรุ่นถูกแล้วก็รุ่นแพงนะ มันจะเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมพวก panel เนี่ย แต่ว่าฟังก์ชันหรือว่า scene หน้าต่างที่มันรองรับในตัวอุปกรณ์เนี่ยจะต่างกันนะนี่เราซื้อรุ่นแพงสุดมาเลย โอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ราคาท้ายคลิปเลย ไอ scene ที่ว่าก็เวลาเราปัดซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นถ้ามันรองรับสวิตช์ไฟมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนสีได้ มีแอร์ก็จะเปิดลดอุณหภูมิได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่รองรับเนี่ย มันก็จะไม่มีหน้า scene โชว์ขึ้นมาใช่ไหมอ่ะ มาดูกันหน่อยดีกว่าข้างกล่องนะ Device Control Scene Interaction Zigbee Gateway อ่ะตัวนี้เป็น Gateway รองรับอุปกรณ์กว่า100อุปกรณ์เลยนะ มาดูภายในกล่องกันหน่อยดีกว่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจัตุรัสนะ ก็จะต้องซื้อบล็อกเนี่ยก็จะเป็นทรงประมาณนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ไปแล้วเนี่ยก็จะพอดีกันเลยเห็นนะ ไอความขนาดเนี่ยพอดีแล้วมันจะเหมาะกับพวก Smart Plug Smart Switch นะครับผม เพราะว่ามันจะมีที่ให้เราต่อสายไฟด้านหลังนั่นเองนะโอเคตัวนี้เก็บไว้ก่อน พระเอกของเรากันหน่อยด้านในนี่ไม่มีอะไรแล้วนะ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ให้มาจะเป็น Manual User Manual คู่มือการใช้งานนะตรงนี้โอเคไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นแค่สายไลน์กับสาย neutral นะ สามารถควบคุมไฟผ่านตัว scene ได้นะ automation แต่ไม่สามารถควบคุมแบบสัมผัสอะแบบว่า L1 L2 L3 อะไรอย่างเงี้ยจากตัวสวิตช์ต่อตรงมาเลยเนี่ยจะไม่มีนะครับผมก็จะมีแค่สายไล่กับสาย neutral นั่นเองนะ น่าจะมองเห็นกันอยู่ Smart Multi Functional Control Panel ก็จะเป็นโมเดล T6E นั่นเองนะครับผมตัวนี้ Input 100 ถึง 240 วัตต์ก็ไฟบ้านเราเนี่ยแหละ Wi-Fi Bluetooth หรือว่า Zigbee ก็รองรับทั้ง 3 โปรโตคอลเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้Thread กำลังจะมาใช่ไหมมาลุยกันหน่อยดีกว่า ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีที่เอาไว้ให้แงะอยู่นะ ก็เอาไขควงปากแบนเนี่ยแงะแล้วก็ปุ๊บเปิดออกมาได้เลยนะครับผม มันจะมีคล้ายๆกับว่าตัวที่เสียบปลั๊กนี่ตรงนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้นั่นเอง
Okay.
แล้วก็ซ้ายขวาเอาไว้ใส่น็อตเข้าบล็อกเนาะต่อกันหน่อยดีกว่าแมปของใหม่แกะกล่องกันไปเลย โอ้โห สวยงาม สาย N กับสาย L แค่นั้น นี่เรียบร้อยสาย N กับสาย L เฮ้ย ยังไม่ได้ต่อปลั๊กโอเค มาลุยกันหน่อย ใส่เข้าไปสาย N กับสาย L เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาเสียบใช้งานได้เลยนี่หรือว่าใครจะใช้แบบนี้ก็ได้นะ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็จะเป็นตัวหน้าต่างของเขานะ มาแล้วนี่ก็จะเป็น scene แบบว่าเปิดผ้าม่านออกเลยนะครับผมเป็นไง สวยงามแล้วก็มีสวิตช์ไฟ นี่ ตัวนี้มันมีลำโพงในตัวด้วยนะ เรียบร้อยฮัลโหล hello นี่ เปิดขึ้นมาก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วกดถัดไป โอเค แล้วก็มา เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันหน่อยดีกว่า เราจะได้กดได้ด้วย ขอตั้งอุปกรณ์เสริมกันหน่อย โอเคจัดมันชิวๆอย่างนี้แหละ มาลุยกันหน่อยดีกว่า เป็นภาษาอังกฤษมีภาษาสเปนด้วย อังกฤษไปเลยไม่มีภาษาไทยนะ Country Region น่าจะมีไทยนะ จังหวะเนี้ย หน้าจอมันลื่น touch ง่ายดีนะ แล้วก็ไม่แบบว่าฝืดเลยอะนี่ Thailand เจอแล้ว 2.4 GHz ตัวนี้ไม่ได้รองรับ 5G นะ มันจะขึ้นมาแต่2 GHz มาต่อกันหน่อยดีกว่า ก็เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นแท็บเล็ตย่อยๆ อยู่ข้างในนี้นะ ก็ระบบปฏิบัติการของมันจะเป็นแบบ Android นะ ก็ นี่ touch screen ได้เลยใส่รหัส Wi-Fi ของเรานั่นเองร้อยแล้วกดตกลงกด connect ต่อไปได้เลย connecting มันเซตให้เลยนะ นี่ Indo China GMT +7 ถูกต้อง
Okay.
สแกน QR code เพื่อใช้งานผ่านแอปได้เลย มาลุยกันหน่อยดีกว่า กดขวาบนบวกนะครับผม นี่น่าจะมองเห็นกันอยู่ชวบแล้วก็ add device แล้วก็ขวาบนสแกน QR code เนาะแล้วก็ continue โอเคแล้วก็สแกน QR code ได้เลยนะ น่าจะปุ๊บ นี่เราก็ยืนยันเข้าสู่ระบบ add device อ๋อ เหมือนกับเข้าสู่ระบบเป็นแบบว่าใช้ตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่ง device เลยนะ เออ ไม่ใช่แบบว่า add อันนี้เข้าอันนี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งเลยประมาณนั้นนะครับผม นี่สอนการใช้งานเบื้องต้นนะ เลื่อนลงมาชวบหน้าจออย่างสวยนะครับผมด้านซ้าย เอ้ย มี curtain motor มีอะไรพวกนี้ก็มันใช้งานอยู่ ก็เป็นอุปกรณ์ที่เรามีนะ all device เนี่ย สามารถมากดได้หมดเลยนะ นี่ Smart Panel โอ้ด้านหลังเรานี่เองโชว์ได้เลยพอดีไม่ต้องหยิบอุปกรณ์ตัวอื่นอ่ะเนี่ยมันเลื่อนมาเป็น Smart Panel นะด้านหลังนี่ ถ้าเกิดว่าเรากดปิดอ้าวหายไปไหนแล้วเลื่อนขึ้น เลื่อนลงเลื่อนลงอยู่ตรงนี้กดปิดชึบนี่ตัว panel ของเราเนี่ยก็ปิดนะ ส่วน Aqualight เราออฟไลน์อยู่ไม่ได้เสียบปลั๊กเดี๋ยวขอเสียบปลั๊กก่อน โอเค เสียบสวิตช์ของ Aqualight มาเรียบร้อย น่าจะขึ้นออนไลน์เร็วๆนี้นะ นี่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็กดเปิดปิดผ่านเจ้าตัวนี้ได้เหมือนกันอ้าวมือบัง โอ้โห มีหลายจอมากเลย ทั้งจอนี้จอข้างในแล้วก็ด้านหลัง แต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะ support ไม่เหมือนกันนะ อย่างตัว Smart Panel ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็ only support short switch ก็สามารถเปิดปิดได้อย่างเดียวไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าแบบว่าเปลี่ยนสีอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมแต่สำหรับของ Aqualight นี่แล้วสามารถกดเข้าไปเนี่ยเราก็เปลี่ยนสีตั้งค่า brightness หรือว่าทำซีนต่างๆก็ได้เลยนะครับผมอย่างเช่นเราลองกดเปิดเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนสีโหสว่างจ้าเลย เปลี่ยนเป็นสีเหลืองชวบนี่เป็นไงรวดเร็วนะ ก็ตัวเนี้ยมันเชื่อมต่อผ่านบลูทูธด้วยนะครับผมตอนนี้เหมือนกับว่าของใกล้จะเข้ามาแล้วนะสำหรับ Aqualight ใครที่กำลังเล็งอยู่ก็ไฟเส้น 6 เมตรเลยเปลี่ยนได้แบบ ARGB อ่ะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทีเดียวไฟเส้นหนึ่งตัวนี้ก็สามารถ run scene ให้มันเปลี่ยนเป็นแบบสายรุ้งไล่สีกันได้อ่ะลิงก์เพิ่มเติมตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจอนี้กันหน่อยดีกว่าเนี่ยเราก็สามารถมาลด brightness ตรงนี้ได้เลยนะครับผมประมาณ 41% กำลังดีนะ ไม่งั้นจอสว่างไปกด scene มี work นี่เห็นไหมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ read อ่านหนังสือนะไฟมันวิ่งได้ด้วยนะสำหรับ ARGB Night Mode อ่ะประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็เอาเป็นสีนี้แล้วกัน แล้วก็มาดูพระเอกของเรากันต่อหน่อยดีกว่า ก็จะเป็น all device นะหน้านี้ปุ๊บไปทางซ้ายชวบนี่ก็สามารถมาเพิ่มบวกอุปกรณ์ได้เลยนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราเล่นนะ หรือว่าอุปกรณ์ที่มันออนไลน์อยู่ตอนนี้ใช่ไหมเนี่ยที่เหลือมันออฟไลน์หมดเลย เดี๋ยวเราไปต่อตัวกล้องวงจรปิดมาดูกันหน่อยดีกว่า นี่มาแล้วกล้องโซลาร์เซลล์เพื่อนๆก็น่าจะเห็นอ่ะผมอยู่ตรงนี้เลยเป็นไง เห็นมันอีกกล้องหนึ่งตอนนี้ก็มี 4 กล้องเรียบร้อย ขอวางไว้ตรงนี้หน่อยดีกว่านะ โอเค นี่สุดยอดกล้องโซลาร์เซลล์ แล้วก็ binding encrypt เอ้ย ก็สามารถดูกล้องวงจรปิดผ่าน Smart Panel แล้วก็มีเสียงด้วยนะ ฮัลโหล เออ เนี่ย มันมีเสียงนะครับผมก็มัน built in ลำโพง 1 วัตต์มาให้เนาะ สามารถฟังจากนี่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผม เป็นไงง่าย ๆเลยนะ ย้อนกลับมา นี่มันก็จะเป็น device เดี๋ยวเรากดตรงนี้ชึบแล้วก็มีตัว scene กับสวิตช์นะ สวิตช์ในการอันนี้คือการสวิตช์เปิดสวิตช์ปิดนั่นเองนะครับผม ส่วน scene ตรงนี้ก็เหมือนกับว่ากดให้มันเล่น scene ที่เราตั้งเอาไว้นะ เนี่ยเรามี scene ก็เอาไว้กดเปิดปิดแอร์อะไรแบบนี้ก็มากดที่เจ้าตัวนี้ได้เลย โอเค ส่วนด้านซ้ายชวบเลื่อนเข้าไปอ่ะก็จะเป็น scene เหมือนกันนะครับผมตรงนี้
Okay.
อ่ะก็รองรับค่อนข้างเยอะนะ แล้วอันไหนที่รองรับบ้างไม่รองรับบ้าง แล้วอะไรที่ไม่รองรับมันเป็นยังไงนี่อ่ะอย่างเช่นตัว Curtain Motor อันนี้ก็รองรับนะ เห็นนะ เวลาเปิดเข้าไปเนี่ยมันก็จะสามารถ control ได้นะครับผมอะไรที่ไม่รองรับเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบว่ากดเปิดปิดเหมือนกับตัว Smart Panel ของเรานั่นเองนะครับผมแยกไม่ออกเดี๋ยวผมขอเพิ่มแสงให้ดูกันหน่อยดีกว่านี่กดเข้ามาเลย ส่วนตัว Curtain เนี่ยก็ควบคุมได้นะนี่เพิ่มแสงสุดเลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้กดปิด ก็ปิดแล้วจากในมือถือเนาะแล้วก็สามารถมากดเปิดปิดในนี้ได้เหมือนกัน ตัว Curtain Motor คลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะเนี่ยควบคุมผ่านเจ้าอันนี้ได้เลย ในนี้ก็มีเหมือนกันนะลิงก์ไป HomeKit ได้ด้วยนะครับผมไม่ต้องใช้ gateway อะไรเลย นี่ Smart Panel EU ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมเนี่ยเราก็กดปิด Curtain ชึบ ได้ยินเสียงแล้วตอนนี้ตัวมอเตอร์ผ้าม่านของเรากำลังปิดอยู่นะครับผมของห้องนอนนั่นเอง กดหยุดก็ได้ อันนี้กดเปิดแล้วกดปิดเนี่ยเรากดเปิดมันก็กำลังเปิดอยู่ อันนี้ก็กำลังเปิดอยู่นะผมได้ยินเสียงอยู่สำหรับตัวมอเตอร์ผ้าม่านห้องนอน แล้วอันนี้มันรองรับอะไรกันบ้างใช่ไหม Curtain Smart Switch อันนี้อ่ะสวิตช์ตรงนี้เดี๋ยวเรา pan ไปให้ดูมันก็จะเป็นสวิตช์สำหรับภายนอกบ้านของเรา balcony อ่ะระเบียงกดปิด นี่กดเปิดอ่ะตรงนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยว pan ไปหน่อยเอ้ยชึบนี่เดี๋ยวขอเปิดมาหน่อยจะได้เห็นไฟโอเค ในกล้องเนี่ยเห็นว่ามันกระพริบนะ แต่ว่าของจริงมันไม่กระพริบนะ เดี๋ยวเราลองกดปิดชึบนี่ปิดแล้วเปิดอ่ะโอเค ก็จะเป็นป๊อกแป๊กที่เรากดผ่าน Smart Panel อ่ะตรงนี้กดปิดน่าจะมองเห็นอยู่นิดนึง ปิด เปิด ปิด เปิด อันนี้ก็สามารถควบคุมได้เนาะโอเคเปิดขึ้นมาหมดเรียบร้อย มาดูภายในแอปกันหน่อยดีกว่านะครับผม ตรงนี้ก็มี scene จะเป็น scene ที่เรา add ไปแล้วก็กดหน้าแรกนะ นี่อันนี้เลยนะครับผม ก็กดง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าใครตั้งให้เปิดปิดแอร์ ใครตั้งให้มันทำอะไรเนี่ย ก็มากด scene แบบเร็วๆได้นะ อย่างเช่น ปิดไฟทั้งบ้านของเราเนี่ยก็ตั้งเอาไว้ว่า Air Conditioner กดเปิด ได้ยินเสียงไหม อันนี้แอร์ปิดแล้ว <laughs> เราตั้งปิด อันนี้แอร์เปิดด้านขวา ชึบ ก็จะเป็นการเปิดแอร์ เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกทีนึง นี่เรามีตัว IR Remote อยู่ข้างหลังกล้องวงจรปิดนะ เดี๋ยวเราลองกดปิดปุ๊บ น่าแอร์ก็ปิดเรียบร้อยนะครับผม เป็นไง กดเปิดชวบ แล้วก็เปิดแอร์ ใช้งานง่ายๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็น scene ที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองนะ ปกติเรามีตัว Smart Button หรือว่ามีรีโมทเล็กๆก็คอยกดเปิดปิด นี่ก็จะเป็นรีโมทตัวนี้นะที่เป็น scene ของอันนี้เนาะเราเอา scene ไหนมาก็ได้หรือว่าสร้างพร้อมๆกันทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็กดทีเดียวมันก็ทำงานหมดเลย แล้วก็ gateway มันก็จะโชว์มาเลยนะว่าอุปกรณ์ไหนเนี่ยเชื่อมต่อกับอันนี้อยู่นะ อันนี้ไม่มีนะ แต่เราก็สามารถมา add equipment หรือว่ามา add ตัวลูกๆได้ อันไหนที่มันเชื่อมต่อผ่าน Zigbee เนาะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งพวกอุปกรณ์ Zigbee เนี่ยมันจะกินไฟน้อย แล้วก็เป็นคล้ายๆกับ node ในตัวด้วยนะครับผม อย่างเช่นเราเตอร์เนี่ยก็เป็น node ตัวหนึ่งแล้วอุปกรณ์ลูกๆเนี่ยมันก็เชื่อมต่อใช่ไหมแต่ถ้าว่าเรามีแบบเนี้ย gateway hub อะมันก็จะเพิ่ม node อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผมเวลาการเชื่อมต่อมันก็จะขยายระยะ มันก็จะเชื่อมต่อได้ไกลขึ้น แล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค ในแอปเนี่ยก็เอ้ยมีตรวจสอบและอัปเดตเฟิร์มแวร์มันก็ improve some performance in LAN environment แล้วก็ add support infrared air condition and light other optimization แล้วกด start update ใกล้จะครบ100แล้ว ตอนนี้มาดูตัว interface ของเราก่อน เดี๋ยวลืม อันนี้มันจะเพิ่มตัว air condition มาด้วยใช่ไหมแล้วก็ optimize ระบบต่างๆ นะ อันเนี้ยมันไม่มี air เนาะเราก็ไม่สามารถมาเปิดปิดได้ เฮ้ย Android System Update อ้าว นี่ไง preparing to update โอเค อัปเดตมาเรียบร้อยเนี่ยเฟิร์มแวร์อัปเดตอ่ะแจ้งเตือนมาเลยนะครับผม โอเค เอ้ย นี่ไง รองรับ Air Condition Air Condition ก็ขึ้นมาเลยหน้าแรก <laughs> ที่ไม่รองรับนะไม่ขึ้นมาเลยนะ แล้วก็มีเอ้านี่ไงเพิ่มขึ้นมา อันนี้จะเป็นพวกปลั๊กนะ smart plug ต่างๆนี่ไปดู Zigbee Power Strip ก็สามารถมากดเปิดปิดได้นะครับผมสำหรับตัวปลั๊กตอนแรกไม่มีนะ เพิ่มขึ้นมาเรียบร้อย Air Conditioning อันนี้เรามีตัว IR ใช่ไหมแล้วก็ Air Conditioning อีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับผมเรามีตัว IR ควบคุม 2 อันนะ ห้องนอนกับห้องนั่งเล่น อันนี้จะเป็นตัวคิดว่าห้องนั่งเล่นนะ โอเคเห็นไหมตอนแรกเดี๋ยวไม่มีนะครับผมกดปิดชึบ นี่น่าจะได้เสียงอยู่นะ กดเปิด โอเค แล้วก็มีโหมดนะครับผม cooling หรือว่าจะเป็นโหมด dry auto humidity อะไรต่างๆเนี่ยก็กดได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ เป็นโหมดเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาเป็นแบบว่า cooling แล้วกัน โอเค แล้วก็fan auto มาเลือก wind speed ได้นะครับผมลมอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะมาเลือกแบบว่าองศานี่ขึ้นลง 26 25 24อ่ะแล้วก็กดปิดตรงนี้ โอเค ใช้งานง่ายๆนะ มัน sync โคตรเร็วเลยแบบว่ากดปุ๊บไปปั๊บกดปั๊บไปปุ๊บถ้าเลื่อนลงมาหน่อยก็จะเป็นตัว bedroom air conditioner Panasonic จะมีตัว IR เหมือนกันนะ มันเป็น auto นะ เลยไม่ได้ขึ้นอุณหภูมิมา หรือว่าจะเป็น cool ก็ได้ 25 องศา เรียบร้อยกลับไปกดปิดดีกว่าไม่มีคนอยู่ กลับปุ๊บนี่เป็นไง มันก็รองรับแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็ยังสามารถเลือกห้องได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตั้งห้องเอาไว้เนาะนี่ living room กดมาได้เลยนะครับผม all device กันหน่อยดีกว่า มันไม่สามารถเชื่อมต่อตัวสาย L1 L2 เหมือนกับตัว Aqara S1 ได้ อันนั้นมันก็จะสามารถกดแบบว่า เปิดปิดได้เลยสำหรับแบบ manual เนาะแต่อันนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเรามีแบบว่า Smart Switch Smart Plug เราก็ตั้งเป็น scene เอาไว้เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็กดเปิดกดปิดได้ง่าย ๆเลย
Okay.
กดเปิดแอร์มาเรียบร้อย ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับผมเยอะมากๆ ในแต่ละหน้าเนี่ยเราสามารถเลื่อนลงมาเพื่อเป็นแบบว่าคล้ายๆกับ setting เร็วๆได้นะนี่ไป Home Page ก็ไปหน้าแรกเลย อันที่2 Swap Setting ก็สามารถมาเปลี่ยนตัว Wi-Fi Voice Control Display Adjustment ตรงนี้ Auto Brightness ด้วยนะ Brightness Auto Adjust นี่ง่ายๆเลย อ่ะ ลดไปแล้วแสงจะได้ไม่ฟุ้ง Smart Screen Saver Don't Disturb Mode ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็มาดูเฟิร์มแวร์มาอัปเดต Unbind Restore หรือว่า Factory Reset ก็ได้ Language อ่ะ ไม่มีภาษาไทยแต่ว่าเลือกเป็น Region ไทยก็ถูกแล้ว แล้วก็ภาษาอังกฤษก็ใช้งานง่าย อันนี้เป็นหน้า Setting มี Date and Time Home Page Theme อ่ะ Home Page Theme ก็สามารถมากดตรงนี้ได้เหมือนกัน ชึบนี่อันที่ 3 นะครับผม Theme นี่กดไปเลย อันนี้เราอยู่อันแรกนะ โอ้ มีหลายแบบมากเลย อันแรกก็เอ้ย อันตะกี้สวยนะ Flow ก็สวย อันนี้ Sky ก็สวย Snow Cloud Night เอาเป็นอันแรกที่เราบอกสวยดีกว่า น่าจะเป็น Flow นะ นี่อันนี้เลย มันก็จะทำการเปลี่ยนธีมหน้าแรกของเราเห็นนะ สวยเลยนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้หลายธีมมาก โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาจากธีมก็จะมีตัว sync อันนี้ก็เผื่อมันหลุดอะไรอย่างงี้เนาะกด sync ได้ แล้วก็ sync กับอุปกรณ์ต่างๆนะ Search Device เป็นแบบ Zigbee อ่ะอยากจะเพิ่มตัวอุปกรณ์ลูกใช่ไหม แล้วก็จะมีเซนเซอร์กับ Home Screen MGT อันนี้ก็สามารถมาปรับแต่งได้นะ Add Device ต่างๆนะ ว่าจะเป็น Switch หรือว่า Scene อะไรอย่างงี้ก็มากดเพิ่มได้เลย เป็นตัว Home Screen นะ แล้วก็อันสุดท้ายเซนเซอร์ตรงนี้ เรามีพวก door sensor motion sensor window sensor เนี่ย PIR ใช่ไหมมีแบตเท่าไหร่ เจอตรวจจับอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้สำหรับเราเนี่ยตั้งแต่ที่ได้ใช้มาเมื่อกี้นะ ซื้อตัวถูกก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวแพงก็ได้ ตัวถูกเนี่ยมันจะเป็น Linux นะระบบปฏิบัติการส่วนตัวแพงอันเนี่ยก็จะเป็น Android นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวเนี้ยจะมีspeaker มาด้วยนะ คอยฟังเสียงจากพวกกล้องวงจรปิดได้ ก็อันนี้จะเป็นตัวที่เราซื้อมานะจะเป็นรุ่น T6E นั่นเองนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น T8E นะ Linux เนี่ย T6E เนี่ยมันก็จะรองรับปลั๊กสวิตช์ผ้าม่านหลอดไฟเปลี่ยนสีได้ Air Condition Thermostat Sensor เซนเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวเซนเซอร์อุณหภูมิกล้องแล้วก็ scene ไอ้ที่รองรับเนี่ยคือรองรับหน้า scene ในการ adjust ในการปรับแต่งอีกตัวหนึ่งอ่ะก็รองรับเหมือนกันแต่ว่ารองรับแค่เปิดปิดเหมือนกับตอนเรามีแอร์กับไม่มีแอร์อย่างนี้เนาะเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็จะมีแค่สวิตช์ไฟม่านหลอดไฟแล้วก็ scene ส่วนราคาที่ต่างกันอันนี้ก็ 3,990 ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ 2970 ก็มี T6E ก็ดีเพราะว่ามันปรับแต่งแอร์ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีพวก scene เอาไว้เซตอยู่แล้ว จะได้ประหยัด cost เนาะเพราะว่าตัว Air Condition น่ะเราก็สามารถเซตในแอปได้ แล้วว่า scene นี้ให้ปรับที่ 25 องศาโหมด auto อีก scene หนึ่งก็ปรับ 20 องศาโหมด cooling แล้วก็ high fan speed อย่างนี้ก็กดตรง scene เอาได้เหมือนกัน ถ้าเกิดไม่ได้มา adjust หน้างานบ่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะตัวไฟหรือว่าทุกอุปกรณ์ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมปรับให้เป็นตรง
Okay.
scene ที่เราอยากได้ไว้เลยเวลาเรากดเนี่ยก็กด scene เอาประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมากดผ้าม่านเลื่อนทีละหน่อย หรือว่าอยากจะปรับแต่งแอร์อยู่กันหลายคน หรือมีปาร์ตี้อยากจะโชว์เปลี่ยนสีไฟหน้างานตรง control panel ตัวนี้ก็ work สุดเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของข้อมูลที่มันต่างกันเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมมันก็จะมีตารางบอกอยู่เนาะโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนลิงก์สินค้าแล้วข้อมูลเพิ่มเติมอย่าทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย